อะไรนะ
หนูอยาก
ไปสิไปเอาซื้อหยังก็เอา
ไปก่อนเถอะ
หนูอยากไป ซื้อลูกอมอัน
นี่ไปซื้อน้ำไปไปซื้อน้ำ อันนั้นมันอันใหญ่ไม่เอา ไม่เอา เนี่ยเห็นไหมก็งอแง
อยากเอา
มันแพง มันไม่อร่อยไปซื้อเซเว่นไปพ่อซื้อเซเว่นให้
ซื้อของที่เซเว่นไหม
ไม่ ไม่
ไปดูเฉยๆแต่ไม่ซื้อได้ไหม
ไม่ หนูจะไปดูลูกอมใหญ่ๆไปดูเฉยๆนะ
โอเคไปสิ นี่จะพาไปดูลูกอมใหญ่ๆเหรอ
ว่า
ดูเฉยๆนะ
เอาเอาลูกอมของหนูหนูอยากเอาลูกอมอันเดียว
เอาไหนหนูบอกว่าหนูจะมาดูเฉยๆไง
ไม่เอา แล้วพ่อล่ะ
พ่อทิ้งไปเลย
พ่อไปไหน
พ่อไปดูน้ำแล้วก็จะซื้อน้ำ
พ่อไม่รอหนูด้วย
อืม
หนูอยากซื้อ หนูอยากเอา หนูอยากเอา แม่หนูอยากเอาลูกอมมันเดียว
อะไรนะ
อยากเอาลูกอมอันเดียว
หนูจะเป็นเด็กดีไหม
จะเป็น
แล้วเอาไปแกะที่ไหน
ไปแจกที่ป้า
โอเค
เอาไหม เอาเลยไหม แต่มันใหญ่อ่ะ หนูเอาไม่ได้หนูไม่หนูตัวเล็ก
เก็บไว้ถ้างั้นไม่เอาก็ไม่เก็บไว้
ไม่
<laughs> สรุปหนูจะเอาไหม
จะ
เอาไปจ่ายตังค์พี่เขาตังค์หนูอยู่ไหน ตังค์อยู่ไหน
พ่อ
เรียกสิ
พ่อ พ่อ เอาอยากเอาลูกอมอันเดียว
เอาไปจ่ายตังค์ก่อนเร็วๆไปจ่ายตังค์
ไปแม่จ่ายเลยไปเลย ใช่ป่ะ
ตังค์หกสิบอ่ะ พ่อไป
เอาไปจ่ายตังค์ก่อน
ไปจ่ายตังค์พี่คนนี้ก่อน พ่อเบลเขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่ เอาตังค์ไปจ่ายก่อน
ไปไม่ได้ เออ
เป็นยังไง ดูดีใจไหม
ดี
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ไหนเอามาให้แม่ถือให้แล้วก็ขอบคุณสาวสวยๆเอาขอบคุณค่ะหันหน้ามา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อเบลด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
พอมันใหญ่มาก มันมีไม่ตอบด้วยอ่ะแม่ตาไม่